สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องในรอบเช้าๆของเราก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะพี่นะสำหรับในช็อตเด็ดในวันนี้นะครับก็หนึ่งถาดแหนมหนึ่งถาดแบบหลากหลายครับพี่แนวราคาเริ่มต้นก็สามร้อยบาทเนี่ยเป็นสามร้อยที่พร้อมส่งนะครับของเราไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับบอกเลยว่าดูเด็ดเผ็ดมาแน่นอนนะครับวันนี้ก็จัดให้กับพี่ๆสมาชิกในช่วงเช้าอีกหนึ่งชุดนะครับมาลองดูซิพี่นะครับในหนึ่งชุดชุดนี้นะครับมีอะไรที่โดดเด่นบ้างเนี่ยนะโดดเด่นบ้างปะเริ่มเลยกันพี่ องค์แรกนะครับนะองค์แรกจะเป็นปู่ทวดเลยพี่นะไปได้ปู่ทวดเข้ามาหนึ่งองค์เนี่ยนะครับนะเออไปได้ปู่ทวดเข้ามาหนึ่งเหรียญเลยพี่เอ้ยนะเป็นเหรียญรูปไข่ผิวหิ่งๆเลยพี่ฝุ่นนี่จับติดอยู่เลยพี่เอ้ยนะครับเนี่ยดูดิผมก็ไม่มั่นใจนะพี่นะเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับแยกแยะรุ่นได้ยากมากนะครับเพราะว่าไม่เชี่ยวชาญและไม่มีความถนัดในด้านนี้เลยเนี่ยดูดิคลิปเลยพี่ อันนี้ก็ต้องอาศัยพี่ๆสมาชิกในพี่นะครับที่แยกแยะบล็อกได้นะพี่นะแยกแยะบล็อกได้แยกแยะบล็อกเป็นนะครับนะเพราะว่าต้องอาศัยเลยเพราะว่าผมไม่เป็นเลยพี่ดูดิ เนี่ย แต่เก่าพี่แนมได้อันนี้ได้เก่าแบบเร้าใจเลยล่ะนะครับได้เก่าแบบเร้าใจเลยพี่เอาสี่ร้อย นะครับพี่ดูเหรียญแล้วกันนี่ไข่ปลาเล็กเปล่า เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเอาสี่ร้อยพี่คิดดูเถอะเนี่ยหน้าเหรียญแบบนี้สี่ร้อยบาทนะครับก็ยามเช้าบอกแล้วแบ่งกันเลยพี่เฮ้ยมาถึงก็ใส่กันเลยนี่ครับ โอ้นี่ลั่นมากฟังเสียงเนี่ย ลั่นกว่านี้ไม่มีแล้วพี่แค่จับไปยังดังกริกเลยนะครับเมื่อแค่จับมาเนี่ยนะครับเนี่ยยังไม่ค่อยเขย่าแรงนะโอ้ดูดิ เนี่ยเนี่ยเบาๆเลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมกิ๊ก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 เลยพี่นะแค่เขย่าแบบสะบัดนิดเดียวเองอะโอ้นี่ลั่นมาก อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกึ่นครับพี่เนี่ยหลวงพ่อกึ่นวัดดอน สวยกว่านี้ไม่มีนะพี่นะเป็นพระแท้ที่ดูง่าย ผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยพี่พระแท้ที่ดูง่ายนะครับคืออย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไปเกงอ่ะมันไม่ซับซ้อนพี่ดูพิมพ์เลย นะครับเนื่องจากเนื้อพิมพ์ทรงนะครับนะและบวกด้วยตัวยันด้านหลังอีกต่างหาก เห็นไหม เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดูง่ายเนี่ยมันไม่ซับซ้อนเนี่ยมันไม่แบบว่านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายให้เราวิเคราะห์นะครับมันเป็นพระที่ใช้คำว่าดูง่ายนะครับพระพิฆเนศองค์นี้เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทเผื่อพี่ๆนะอยากได้ไว้บูชานะครับเอาพุทธคุณก็ได้เลยพี่นะครับพระแบบนี้นะอ่าองค์นี้พี่อันนี้ก็ดูง่ายนะครับเป็นนางกำแพงเนื้อดิน พระเขาจะมีสัดส่วนและมีความบางนะครับนะดูหน้าดูตาเนี่ย นะก็จะไม่ผิดพิมพ์หรอกพี่เนี่ยจริงๆเลยพระโซนนี้พิมพ์นี้นะพี่นันนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสะสมหรืออะไรกันหรือเปล่านะเพราะว่าเราได้มาค่อนข้างที่จะบ่อยนะ แล้วเป็นพระที่แท้ดูง่ายด้วยเนี่ยแต่อยู่กับผมไม่มีราคาพี่แนวลองเปลี่ยนมือดูดิเออลองเปลี่ยนมือดิอยู่ผมไม่มีราคานะครับพระแบบนี้นะ ซึ่งแบบบางทีเราเหมาบ้านได้นะครับมันก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่หรอกนะครับอลองดูแล้วกันพี่นะครับเจอสายก็เอาไปเอาไปสามร้อย เนี่ยเอาแท้ดูง่ายอะซึ่งน่าไว้ใช้พุทธคุณนะราคาแบบสามร้อยในยามเช้าเนี่ย อ่าอีกองค์นึง นะครับนะเขาก็ถกเถียงกันว่าจะเป็นของหลวงปู่บุญหรือหลวงปู่เพิ่ม นะครับแต่พระไม่เก๊นะ นะครับก็ถกเถียงกันอยู่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญหรือหลวงปู่เพิ่มพี่พี่ช่วยดูแล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะเป็นวัดกลางบางแก้วแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พี่นะครับไม่เก๊นะครับ <laughs> ไม่เก๊แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะแต่แค่ว่าจะเป็นของหลวงปู่บุญหรือหลวงปู่เพิ่ม เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมไม่มั่นใจนะพี่นะว่าเป็นของหลวงปู่อะไรเอางี้แล้วกันสำหรับองค์นี้นะ เอาสี่ร้อยนะครับให้ไปวิเคราะห์เอาเลยพี่นะครับเช้าเช้าให้ไปวิเคราะห์เอาเลยพี่นะครับจะเป็นปู่บุญหรือปู่เพิ่มนะครับแต่พระไม่เก๊ก็พอแล้วเนี่ยนะครับเออพระไม่เก๊ก็พอแล้วอันนี้เป็นเหรียญเสมาเขาไม่เหรียญนึงนะครับนะซึ่งน่าจะเป็นเหรียญเลื่อน นี่คมไหมแล้วพี่ดูดิ กิ๊บเลยแล้วเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับพี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นสายรายยันจีวรหน้าหน้าตาหลวงปู่เนี่ยหน้าตาหลวงปู่เส้นซ้อนใต้เอ่อใต้เนี่ยมีเส้นแตกเลยเนี่ยนะครับคือมันเขาเรียกว่าอะไรมันได้ธรรมชาติไงพี่แต่ไอ้เรื่องแบบว่าตำหนินู่นนี่นะผมไม่ค่อยเป็นหรอกนี่พี่นะผมดูความคมไว้ก่อนนะผมดูความคมไว้ก่อนพี่นะเรื่องสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดกิ๊บเลยล่ะ เนี่ยเจาะดงเจาะเดิมคือทุกอย่างมันลงตัวพี่เนี่ยเออทุกอย่างเขาลงตัวเอาเก้าร้อยนะพี่นะเหรียญนี้ขอสวยนิดนึงนะพี่นะขอเก้าร้อยบาทแต่พี่พี่ได้คุ้มอ่ะนะครับพี่พี่ได้คุ้มแน่นอนนะครับอยู่กับผมอ่ะนี่ดูตรงนี้เนี่ย เนี่ยพระแบบเนี้ยพี่เนี่ยเป็นพระที่ต้องใช้คำว่าเขาชัดเจนนะ ครึ่งซี่วัดสุทัศน์เนี่ยดูรอยตะไบดิอ่ะเดี๋ยวเอียงให้ดูตะไบก็ได้เนี่ย เห็นไหม แห้งและกลืนลงไปหมดแล้ว ไม่ใช่ตะไบลึกๆตะไบสดๆเออนี่ดูดิ เนี่ยบางอย่างมันแท้ดูง่ายนะเนี่ยดูดิด้านล่างเนี่ยดูเขาตะไบดิ นะบางอย่างแท้ดูง่ายแต่อย่างว่าแหละนะพี่นะพี่พี่จะสะสมกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะบางทีได้ในบ้านมาอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเดิมๆเลยพี่เนี่ยเอออยู่ที่อื่นเป็นพันนะครับอยู่กับผมแค่ สี่ร้อยบาทนะครับเนี่ยดูดิ สี่ร้อยบาท นะครับก็ยังว่าแล้วพี่แนวนะอยู่ที่มือขายนะครับเอออยู่ที่คนขายแหละนะครับจะตั้งราคาเอาเองเนาะเออจะตั้งราคากันเอาเองนี่อย่างเงี้ยดูเนื้อเนี่ยแนวนะโอ้มันมันจี๊ดๆเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยแนวอันนี้จะเป็นของหลวงปู่โตว่าแช่น้ำมนต์ หลวงปู่โตแช่น้ำมนต์นะครับเป็นพิมพ์วันทา ด้านหลังครับพี่ด้านข้างก่อน หลวงปู่โตนะครับก็ก็น่าใช้นะพุทธคุณท่านนะครับถึงไม่ใช่ว่าปิดตาจัมโบ้ก็น่าใช้นะครับนะโอ้โหหลวงปู่เสกนะครับนะก็น่าใช้ทั้งนั้นแหละนะครับเออราคาก็ไม่ได้รุนแรงด้วยเอาห้าร้อยนะแช่น้ำมนต์เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยแล้วก็นางครับพี่อันนี้ไปแกะของเขาออกมาเลยนะครับนะเออเพื่อความเขาเรียกอะไรเพื่อความที่เราอยากรู้อยากเห็นนะนะครับแล้วแกะออกมาเพื่อให้ชัดๆนะครับนะเพื่อให้ชัดๆครับพี่ไม่ว่าจะเป็นความแห้งความเก่าเนื้อสีผิวนะครับพิมพ์ทรงมันต้องทุกอย่างมันต้องได้มันต้องครบอะพี่ นะครับเนื้อกระด้างกระด้างแห้งๆด้านๆไม่เอานะครับเออไม่เอาพี่ นี่ชอบเนื้อแบบนี้เนี่ย ดูเนื้อดิเห็นไหมนะชอบเนื้อแบบเนี้ย ดูรอยตัดเดี๋ยวตัดเก่าเห็นไหม คือไม่ต้องแกะพี่ไม่ไม่แกะไม่ได้เดี๋ยวค้างคาใจเจ็ดร้อยนางพญา นะครับนางพญาเจ็ดร้อยแล้วก็ปู่ศรี แนวปู่ศรีนี้น่าจะเป็นเอ่อเปียกทองแนวเปียกทองแต่คมกริบเร็วเลยนี่หมุนให้ดูแบบว่าเอียงเอียงให้ให้รับคมเหรียญนั่นหน่อยเนี่ยเห็นไหมเอียงให้ดูเลยเส้นคงเส้นคอเนี่ยเอียงนี่นะต้องเอียงให้ดูให้หมดเนี่ยตัวตรงตัวตัดเนี่ยแม้ตัดฉีกขาดครึ่งเนี่ย เอียงให้ดูให้หมดเลยนะครับนะเพราะว่ามันเป็นเหรียญเปียกทองพี่ เนี่ยเออเหรียญเปียกทองรอยจงรอยเจาะเนี่ยเอ้าดูซะนะครับนะเนี่ยนี่ต่อโค้ดดาวเนี่ยเนี่ยเอียงให้ดูเลยนะครับเลยไหมมีขอบซ้อนด้วยเนี่ย วัดเขาอ่าวัดเขาถ้ำบุญนาคปีหนึ่งแปดรุ่นพิเศษครับพี่เกล็ดพญานาคยังเห็นเป็นเกล็ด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 อยู่เลย นะครับเหรียญนี้เอา หกร้อยบาท นะครับหกร้อยบาทครับพี่นะครับหลวงปู่ศรีหกร้อย นะครับปู่ศรีหกร้อยออกไปกันเรื่อยๆนะครับนะขับเคลื่อนกันไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นของหลวงปู่อ่าปู่ทวดพี่เนื้อว่านแม่น้ำว่านเขาก็จัดกระจายดีจังนะพี่ดูข้ามน้ำว่านดิเห็นไหมผุดขึ้นมาเป็นเขาเรียกเป็นสีหลากสีคือจะมีอ่าทั้งจ้ำแดงทั้งเป็นจ้ำออกส้มๆครีมๆเห็นไหม ขึ้นมาเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเขาขึ้นมาเป็นน้ำว่านเนาะร่องรอยการเช็ดตัวเมื่อเนื้อพระแห้งแนวนั้นก็จะขึ้นเป็นข้าวว่านอยู่แล้วพี่แนวนี้เป็นปกติ แนวนี้เป็นปกติอยู่แล้วแต่ด้านหลังเห็นไหมอันนี้เป็นรอยกระเทาะนะอันนี้เขาฝังอะไรไว้เนี่ยในในรอยกระเทาะเนี่ยกระเทาะปุ๊บพี่จะเห็นด้านในเลยว่าเนื้อว่านจริงหรือเปล่า เห็นไหมเนื้อว่านจริงหรือว่าจะมีเศษว่าน พิจารณาได้นะในจุดจุดนี้พี่ๆพิจารณากันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับองค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าออกวัดไหนนะแล้วแต่ดูแล้วไม่เก๊อะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับไม่มั่นใจออกวัดไหนนะครับลองไปหาวัดเพิ่มเติมไปอีกที ตาแผ่นดิน นะตาแผ่นดินอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์คะแนนนะครับนะซึ่งก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอยู่แล้ว นะครับซึ่งก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอยู่แล้วพี่ตาแผ่นดิน คะแนนเอาเจ็ดร้อย ซึ่งก็เขาเลี้ยงโบราณไว้แบบนี้พี่ก็น่าใช้นะนะครับตาแผ่นดินก็มีประวัติสร้างที่ชัดเจนนะครับลองเข้าไปดูได้พี่นะครับประวัติในการสร้างที่ชัดเจน แล้วพระเขาได้สวย นะครับพระเขาได้สวยพี่ดูพิมพ์เลย เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็องค์นี้จะเป็นหล่อโบราณเนี่ยพี่ หลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญหล่อโบราณ ขออนุญาตตัดก่อนนะครับตัดอันนี้หล่อมันหนามากเลยนะ เนี่ยช่อ เนี่ยรอยหล่อรอยแทงรอยเก็บงาน ผมไม่มั่นใจหรอกเป็นปู่บุญปู่เพิ่มนะครับน่าจะเป็นยุคสมัยไหนแต่แค่ว่าเราอ่านธรรมชาติว่าพระเราเดิมแน่นอนนะครับเราอ่านธรรมชาติคือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดชั้นแบบว่าชั้นเซียนนะนะครับนะก็แค่ว่าเป็นเบสิกเบื้องต้นเฉยๆนะก็แยกแยะให้พี่ๆได้ดูนะครับเราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระองค์องค์ไหนๆนะพี่นะนะเราก็แยกไปพร้อมๆกันดูดิ เราแค่อ่านเบสิกว่าพระองค์นี้พี่นะเป็นพระที่หล่อโบราณนะครับรอยตกแต่งตะไบไอสิ่งที่ผมพูดนี้ความชัดเจนนะนะครับผมไม่มาบิดผิวนะครับเออไม่ได้มาพูดย้อนแย้งกับความเป็นจริงนะครับมาดูดิ เห็นช่อไหม คือนี้หล่อโบราณแน่นอนล่ะจะเป็นในยุคสมัยไหนเท่านั้นเองพี่เนี่ยเออจะเป็นในยุคสมัยไหนอันนี้เราต้องวิเคราะห์กันเอาเองนะครับบางทีเราก็อย่างว่าแหละนะครับนะพูดอ่าพูดเยอะไปมันก็ไม่ใช่ซะอีกใช่ไหมนะครับนะเอาแบบเนื้อเนื้อไปเลยเนี่ย ไม่มั่นใจว่าที่ไหนนะนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นของหลวงปู่บุญหรือปู่เพิ่มเอา เอาสี่ร้อยให้พี่ๆไปวิเคราะห์กันต่อนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับในยามเช้าของเรานี่เลยพี่นะหลวงปู่ทวดนี่เป็นปีสองสี่สวยพี่นะอันนี้ผมไม่เป็นหรอกนะพี่นะแต่ผมชื่นชอบว่าเนื้อมันมีมวลสารเห็นไหมแล้วมีความคมบัวนี่เป็นเล็บเลยนูนที่มาเป็นสามเหลี่ยมนี่เป็นเล็บเล็บเล็บรอยสันรอยจีวรหน้าตาคิ้ว เห็นไหมคางเอยอะไรเอยนะครับแล้วดูด้านหลังเลย ดูเนื้อว่านเห็นไหมนี่คือผมวิเคราะห์แค่ตรงนี้เองนะ จริงๆเลยพระมันก็ไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะพี่ในยามใช่ไหมส่วนมากเราจะไปแบบเจอองค์ดำๆเลยดำเรื่อมมันๆเออไอ้อย่างนั้นก็ว่ากันไปอีกแบบนะครับแต่อันนี้มันคือมันมันมันชัดเจนอ่ะมันชัดเจนด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างอะพี่ดูดิ เห็นไหมไม่มีผิดพิมพ์เห็นไหมดูหน้าดูตาดิ คือพามได้สวยเลยเอาเก้าร้อยนะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมที่เขาแขวนนี่แหละนะครับนะเราก็จัดให้นะเออเราก็จัดให้แล้วก็อีกองค์หนึ่งครับพี่นะครับหลวงพ่อกบใช่ไหมเนี่ยนี่ก็แท้พี่นะแท้แต่ไม่รู้ว่านิยมกันหรือเปล่าพี่ เอ่อสมเด็จพระบรมครูพี่เนี่ยเขาเขียนไว้ผมไม่มั่นใจหรอกพี่วัดเขาสาริกาไม่รู้ออกไม่รู้ออกปีไหนอะไรยังไงนะเอาสี่ร้อย ทองหนึ่งด้านหลัง ผมไม่เคยเจอเหมือนกันเอ่อเหรียญที่เขาเรียกอะไรนะมีมีตัวหนังสือเขียนแบบเนี้ย นะครับ เนี่ย นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้พี่นะครับอันนี้ต้องใช้ว่า ผมว่าผมว่าผลเดิมมากนะนะครับเหรียญนี้นะ อ่าวอนพี่ๆที่แบบว่าดูเออเขาเรียกอะไรนะดูอาจารย์ฟั่นในพี่นะนะรูปไข่เป็นนะครับนะผมเชื่อว่านี้มันไม่น่าเกอะนะครับนะหรือว่าผมดูคนเดียวก็ไม่รู้นะเนี่ยเออนี่เราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะพี่นะในยามเช้าของเราพี่ดูเนื้อดิ เนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นรุ่นสี่นะ เนี่ยนี่เป็นรุ่นสี่พี่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อรอยนูนสูงนูนต่ำมิติเหรียญ ผิวความแห้งขององค์พระนะครับเนี่ยรุ่นสี่เนี่ยดูดิดูฟอนต์ตัวหนังสือดิ รุ่นสี่นะครับนะเออรุ่นสี่ศูนย์แปด เนี่ยแล้วดูตัวตัดเนี่ย นะครับเห็นไหมดูตัวตัดเนี่ย คือต้องต้องต้องกราบเรียนโดยตรงเลยว่านะครับนะบางทีบางอย่างเราไม่ถนัดนะครับเออเราไม่ถนัดเราไม่เป็นตำหนินะครับนะแต่เราเป็นเขาเรียกว่า อ่าเราเป็น basic เนี่ยนะเราเป็น basic เหรียญอยู่ในเบื้องต้นพี่ดูหูดิหูขึ้นมาเป็นแท่งเลยดูดิ เห็นไหมดูหูความเว้าใบหู นะครับดูหน้าดูตาดูความเว้าใบหูดิ แค่หูนี่กินขาดแล้วส่วนมากทั่วๆไปจะเป็นหูแบบว่าเหมือนรอยขีดๆไปอันนี้ดูดิมีนูนสูงนูนต่ำมีเส้นในหูแม้มีความลาดชัน เนี่ยนะครับนะมันมันเป็นมิติเลยพี่นะครับเอาเก้าร้อยอาจารย์ฟันเสือพี่ท่านใดอยากได้ไปแท้ๆไว้ใช้ไงนะครับนะเออคือของเราการันตีความเป็นพระบ้านอยู่แล้วนะครับอันนี้คือดูแขวนเนี่ยหูจะขาดอยู่แล้วเนี่ย หูเกือบขาดแล้วพี่ยืดไปหมดแล้ว นะครับนะนี่เอ่อหลวงปู่สุขออกวัดทรงเอ่อวัดทรงเสวยใช่ไหม แต่จะช้ำหน่อยพี่อ่าช้ำเอาไปสี่ร้อย ปู่สุขครับพี่ปู่สุขปากคลองมะขามเท่าเนี่ย นับออกวัดทรงเสวยนะถ้าจำไม่ผิดนะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ เอาแบบสั้นๆเลยพี่ สี่ร้อยบาทนะครับเอาแบ่งให้ในยามเช้าๆนะครับ ยามเช้าๆแล้วก็มีอะไรกันวันนี้โดดเด่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพ่อแดงซึ่ง โอ้โหหลุดกรอบแล้วอะ ตัดเลยไหมนะครับที่ตัดอยู่ไหนเนี่ย นะครับที่ตัดอยู่ไหนเดี๋ยวจะตัดให้พี่ๆได้รับชมนะครับเอ่อตัดเลยดีกว่าเพราะว่าเนี่ยอยู่ในกรอบมันหลุดนะครับนะ นะครับเออหลุดก็ตัดให้ดูเลยเนี่ยนะครับยามเช้าๆนะครับเนี่ยพ่อแดงเนี่ย ตัดเลยนะครับไหนๆก็หลุดกรอบแล้ว เนี่ยเออไหนๆก็หลุดกรอบแล้วพี่ตัดเลยดิ พ่อแดงก็พี่บทลั่น นะครับเนี่ยพ่อแดงพ่อเจริญนะ นะครับพ่อแดงพ่อเจริญเนี่ยพี่นะรอยเส้นขอบซ้อนเส้นขนแมวเส้นแตกเส้นต่างๆร่องรอยตัวตัดนี่นี่ตัดให้โชว์ให้ดูเลยเนี่ยจะได้เห็นเห็นกัน เนี่ยจะได้เห็นเห็นกันพี่เนี่ยรอยปงรอยปิ้นเนี่ยรอยธรรมชาติเนี่ย พื้นผิวดำดำเดิมดำแห้ง เอาหกร้อยบาทนะตัดโชว์เลยพี่หกร้อยพ่อแดง นะครับพ่อแดงเอาหกร้อยอ่าองค์นี้เป็นสามปื้มในพี่นานับเนื้อเนื้อสวยนะดูเนื้อเลย สามปื้มเอาห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทนะครับเนื้อสวยดิพี่ดูเนื้อเดี๋ยวหนึกเลย เห็นไหมเนื้อหนึกเลยพี่อันนี้น่าจะมีรอยซ่อมไหมเนี่ยรอยเส้นๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรอยซ่อมโบราณนะใช่ไหม แค่มองแค่นี้ก็ได้รู้ว่าพี่นะนะเออแค่มองแค่นี้น่ารู้แล้วว่าพระแบบนี้คือเขาซ่อมแน่นอนนะซ่อมพี่นะครับองค์นี้เอาเอาห้าร้อย นะครับเพราะอยู่ในเลี่ยมนะครับนะไม่ได้แกะออกเลยนะครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นแล้วก็นี่อีกองค์นึง จอบ อันนี้จอบเออเขาได้อะไรได้ในน้ำนะพี่นะเออได้ในน้ำก็พี่จอบ จอบเอา สำหรับจอบองค์นี้นะพี่นะนะครับจอบเล็กเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็มีปก นะครับนะซึ่งเป็นปกเอ่อของหลวงพ่ออันนี้พระพระสวยเลยนะครับปกหลวงพ่อสาครพี่ปกแท้ดูง่ายเอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อสาครเผื่อพี่ได้อยากได้ไว้ใช้พี่นะลูกเด็กเล็กแดงแขวนได้นะองค์เล็กๆนะครับในพระแท้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทแล้วก็ขี่นก นะครับขี่นกนี่ก็เดิมพี่เดิมธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพี่ผิวพรรณจะแห้งนะครับหลวงพ่อปานนะพี่ขี่นกผิวพรรณแห้ง เห็นไหมผิวพรรณเขาจะแห้งรอยปาดรอยธรรมชาติครับพี่ร่องท่อ เอา เอาไป เอาไปห้าร้อยบาท ให้ขี่นกห้าร้อยบาทนะครับขี่นกอ่าขี่นกห้าร้อยอ่าองค์นี้พี่แนวพระร่วงหลังริม อันนี้จะเป็นหลังริม แนวพระร่วงหลังริมดูเนื้อเนี่ย โหเป็นไงดูเนื้อเนี่ยหลังริม เห็นไหมดูเนื้อหลังริมเนี่ย คือบอกคำเดียวแล้วว่าไม่ธรรมดาแน่นอนในพี่นาเนื้อหลังริมองค์นี้เอาห้าร้อย แล้วพระร่วงนั่งหลังริมเนื้อชินเงินห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่อ่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นปูอิ่ม ไม้ป้ายปูนหรือไม้อะไรเนี่ย นี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมปูอิ่ม เนี่ย รอยหล่อพี่รอยแต่งเห็นไหม รอยหล่อและรอยแต่ง ปู่อิมวัดหัวเขา เอาเก้าร้อยบาทนะครับไม้ป้ายปูนเก้าร้อยสุดจริงพี่ไม่มีแล้วนะครับบอกเลยไม่มีแล้วพี่นานๆจะเจอนะครับนานๆจะเจอ เอ่อพ่อเดิม น่าจะเป็นเนื้อเงินพี่นะพ่อเดิมอันนี้เป็นลายธงชาตินะครับนะลายธงชาติเนื้อเงินเอาเก้าร้อย นะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับอันนี้เนื้อเงินเก้าร้อยบาท นะครับ เนื้อเงินเก้าร้อย เงินเก้าร้อยแล้วก็เอ่อองค์นี้พี่นะครับพระครูมูลอันนี้แท้ดูง่ายนะครับแต่อาจจะใช้คำว่าเอ่อธรรมชาติหน่อยนะพี่นะเออผ่านศึกสงครามมาหน่อยนะครับแต่แท้ดูง่ายอาจจะไม่สวยแบบค่าแป้งเดิมนะครับแต่บางอย่างผมเล่นดูง่ายแนวเล่นดูง่ายคือพี่ๆได้ได้ไปก็บูชาได้เลยนะแบบสนิทใจนะไม่ต้องไปรังเลว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นพระครูมูล นะครับพระครูมูลในเนื้อดูง่ายนะพี่นะนะครับเนื้อคือนะถ้าพี่ๆเล่นเกี่ยวกับพระสมเด็จนั้นน่าจะเข้าใจเลยล่ะนะครับน่าจะเข้าใจแหละพี่นะถ้าผงแบบนี้ความฉ่ำแบบนี้เนื้อแบบนี้มวลสารแบบนี้นะครับซึ่งชัดเจนมาก เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ชินราชอินโดจีนนะครับสำหรับชินราชอินโดจีน นี่ดูเนื้อดิ เนื้อชินราชอินโดจีนพี่พิมพ์ต้อ นี่ดูโค้ดเนี่ย พิมพ์ต้อขอพันห้าไม่มีพี่ไม่มีอีกแล้วดูเนี่ยดูความคมดูการตอก นะดูร่องรอยการตอกดูความคมนะครับดูร่องรอยในการตอกแล้วพี่ดูความคมนะ องค์นี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอาแบบเบาๆเลยพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไป นะครับก็ยังเอ่อเป็นองค์เขาเรียกว่านี่เลยดีกว่านะพระกิ่ง นะครับพระกิ่งองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะเป็นพระกิ่งที่มีความเขาเรียกว่าความสวย นะครับเป็นพระกิ่งจีนครับพี่ เห็นไหมเออเป็นพระกิ่งจีนเป็นพระกิ่งหล่อโบราณซึ่งเขาหล่อมาดูดิดูเนื้อดิ โหคาบเบ้าคาบตรากันคาบความเก่าร่องรอยในการตกแต่งกับพี่ตอกโค้ดจีน อ่าอันนี้ต้องใช้ว่าเขาโค้ดจีนเลยนี่ดูเนี่ยรอยตอกเนี่ย ไม่ใช่รอยหล่อนะครับรอยตอก พี่พี่พยายามในดูในร่องนะนะครับเป็นเป็นรอยตอก นะ โค้ดจีนอันนี้สวยมากเอาเจ็ดร้อยพี่เนี่ยพระกิ่งโค้ดจีนเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้นะเอ่อจะเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับรูปทรงหยดน้ำนี่พี่ดูดิไหมอันนี้เป็นพ่อทารุ่นสามนะครับหลวงพ่อทาครับพี่รุ่นสาม ซึ่งรุ่นสามนี่ต้องขออนุญาตคำว่าเอ่อตัวจริงหายาก นะครับขนาดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะตัวจริงยังหายากเลยพี่เนี่ยรอยประกบเนี่ยชัดเจนมากนะครับพี่ดูร่องรอยในการประกบดิ อันนี้คือเราต้องอ่านจากธรรมชาติ นะครับเราต้องอ่านจากธรรมชาติเพราะว่าในนี้คือเอ่อธรรมชาติเขาชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสังกติพิมพ์ทรง เอ่อเขาเรียกอะไร ลึกตื้นหนาบางนะครับคือเขาธรรมชาติเลยชัดๆเลยตัวหนังสือด้านหลังรอยหล่อหลุมกวดคาบเบ้า รอยยุบเห็นไหมมิติความนูนสูงนูนต่ำคือสวยเลยนะครับคือสวยเลยองค์นี้จบจบในองค์นี้เลยเอาเก้าร้อย น่าจะดูออกนะนะครับว่าทาแท้นะครับน่าจะดูกันออกนะครับอันนี้ก็นะพิจารณาได้เลยพี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะบ้านกลางองค์นี้ก็ต้องใช้ความว่าสวย สวยและธรรมชาติเห็นไหมนะดูบ้านกลางได้เลยพี่เห็นไหมสวยและธรรมชาตินะสำหรับสวยและธรรมชาติแบบนี้นะครับได้ไหมดูคาบเดี๋ยอ่าพี่ดูคาบได้นะครับพระคือพระเขาใช้พายคู่หักเดี่ยว นะครับพายคู่หักเดี่ยวพี่เนื้อด้านข้างนี่บอกเลยว่าเป็นชั้นอยู่แล้วพี่นะกวดเขาจะเป็นโพรงๆนะครับอันนี้คือสไตล์เขาอยู่แล้วพี่แกบร่องรอยการหลุดร่อนเนี่ยมันเป็นของเขาอยู่แล้วนะครับในสไตล์ของบ้านกลางนะครับนะเนื้อก็อาจจะมีเอ่อดำบ้างแดงบ้างพี่นะเนื้อเขาแกร่งในพี่นะนะเออกรุบ้านกลางเนื้อเขาจะแกร่งแห้งนะครับนะกวดลอยๆอันนี้คือสวยเลยพี่เห็นไหมอยู่ในคืออยู่ในฟอร์มสวยแล้วเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทเดี๋ยวเราไปต่อพี่แล้วกับเอ่อเหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญห้วยเขนครับพี่แนวเหรียญหล่อออกวัดห้วยเขนนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อไปพุทธา ซึ่งเนื้อ เนี่ยเห็นไหมเนื้อไหมซึ่งเนื้อนะครับได้ไหมรอยคาบเบ้าคาบตะกัน นะครับร่องรอยคาบเบ้าคาบตะกันครับพี่เห็นไหมเนี่ยดูตัวยันเนี่ยยันด้านหลังจะเป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นยันแบบเป็นยันตารางที่สวยมาก นะครับการหล่อผิวพรรณแห้งหลุมกลัวต่างๆนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยพี่ไม่ใช่พระแบบทั่วๆไปแน่นอนการันตีได้เลยนะครับไปต่อนะครับนะในยามเช้าๆของเราพี่อันนี้สวยแนวพี่นานี่อยู่ในเขาเรียกว่าผิวเดิมเห็นไหมเป็นผดๆขึ้นมาเลยพี่แนวสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับพระอาจารย์เที่ยงวัดบางหัวเสือ ดูเนี่ย นะครับเออพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือดูเนื้อเนี่ย นี่ดูขอบขอบกระบอกนะเออขอบกระบอกนะครับ ไม่ใช่ขอบธรรมดาด้วยนะขอบกระบอก นี่ ด้านหลังมันเหมือนมีรอยจานเลยเนาะแต่อาจจะอาจจะช้ำไปบ้างนะ เอาเก้าร้อยพี่ไม่เจอแล้วนะครับนะน่าจะเป็นเหรียญเดียวนะที่สวยๆอยู่นะดูดิดูฟอนต์ตัวหนังสือดิพี่ครับหัวนี่เป็นอะไรเขาเรียกอะไรเอ่อกลมๆเป็นเม็ดไข่ปลาเลยเห็นไหมหัวเห็นไหมหัวเนี่ยถั่วแต่ละหัวเห็นไหมเป็นกลมๆเป็นเม็ดไข่ปลาเลยสวยพี่บล็อกนี่นะเอาเก้าร้อยบาทนะครับเอ่อเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่วัดห้วยจระเข้ เนี่ยครับวัดห้วยจระเข้พี่ดูเดี๋ยวรอยจาน รอยจานเห็นไหมเนี่ยรอยจานซึมลึกลงไปในเนื้อหมดแล้ว แนวร่องรอยในงานจานซึมลึกลงไปในเนื้อหมดแล้วพี่เห็นไหมเนี่ย อืม นะครับนี่ดูนี่ สำหรับองค์นี้นะเอาเอาห้าร้อยแนววัดห้วยจระเข้พี่ขอห้าร้อยบาทนะครับ เอ่อห้าร้อยบาทแล้วก็มีลิงแนวซึ่งเป็นลิงไม้เก่าพี่อันนี้ไม้แก่เก่ามากนะครับจับเข่าครับพี่เป็นศิลป์โบราณหรือเปล่าเป็นลิงนะนะเป็นลิงนี้ก็ออกได้หลายที่ใช่ไหมถ้าเป็นลิงอ่ะ อันนี้ต้องต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนิดนึงในพี่นาเออเชี่ยวชาญในเครื่องรางกันนิดนึงเพราะว่าเราได้เลี่ยมเดิมเลี่ยมแขวนเลี่ยมใช้มาแบบนี้เลยพี่นะครับได้เป็นไม้ที่เก่ามากนะครับได้เป็นไม้ที่เก่ามากเนี่ยดูดิมาเลี่ยมแขวนเลี่ยมใช้มาเลยพี่นะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่เลยพี่สำหรับองค์ต่อไปนะครับไม่สวยตรงไหนอะพี่นะไม่สวยตรงไหนติชมกันได้เลยองค์เนี้ย อ่าเดี๋ยวดูหน้าก่อนเนี่ย เห็นไหมดูหน้าก่อนเลยเหรียญก้ม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพี่ หลังสิง อันนี้ใช่ว่าแท้ดูง่ายเลยนะเนี่ยดูดิ ดูพื้นคือไม่ต้องห่วงเลยพี่จะเป็นเหรียญถอดอะดูดิมันจะถอดยังไงได้ดูดิเห็นไหมเนี่ย ดูรอยนูนสูงนูนต่ำดูมิติเหรียญเออพี่ๆเป็นกันอยู่แล้วพี่นะดูมิติเหรียญได้นะครับเออดูมิติเหรียญกันได้เดี๋ยวดูด้านหน้าเนี่ย อืมดูด้านหน้าเนี่ย คลิป เก้าร้อยบาทนะครับสวยๆไปเลยพี่เนี่ยเออสวยๆไปเลยพี่อันนี้เป็นการหาชาลีครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่หลิวยุคต้น หลวงปู่หลิวยุคต้นครับพี่นะครับออกออกสนามแย้ ฮะปู่หลิวยุคต้นครับพี่ผิวแดงๆเลยพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับหลวงปู่หลิวครับพี่วัดไร่แตงทองเนี่ยออกสนามแย้ยุคแรกนะครับนะหายาก ไม่ใช่ว่าหายากเลยพี่อันนี้แท้ดูง่ายนะครับปู่หลิวปู่หลิวเก้าร้อย นะครับหลวงปู่หลิวครับพี่การหาชาลีเก้าร้อยบาทนะครับ เอ่อเก้าร้อยบาทแล้วก็อันนี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นเหรียญแนววัดกาลยาครับพี่นะครับเป็นเหรียญทรงเสมาวัดกาลยา สวยกิ๊บ นะครับนะสวยกิ๊บเลยเนี่ยดูเอ่อเนื้อผิวพรรณธรรมชาติ อันนี้เลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินมาผมว่าก็ก็โอเคนะเนี่ยดูการลงการเลี่ยมนะพี่นะหนาตึกเลยเงิน นะครับเงินนี่หนาตึกเลยพี่ นะเป็นร่องรอยในการเลี่ยมที่ไม่ธรรมดาแน่นอนเอาไปพันห้า สวยพี่หลวงพ่อวัดกัลยาสวยเราเอาไปพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับเอ่อเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ดุลครับพี่ นี่หลวงพ่อหลวงพ่อดุลอตุโลเห็นไหม สวยกิ๊บเลยไหม เนี่ยหน้าตาชัดเจนพี่แนววัดบูรพารามสุรินทร์นะพี่นะปีศูนย์แปด อันนี้ออกปีศูนย์แปดเจาะปิ้นเจาะเดิมอยู่แล้วพี่นะครับเจาะธรรมชาติเนี่ยดูรอยสับรอยคือเหรียญจะไม่หนามากหรอกแนวนะเหรียญเขาจะพอประมาณนะครับรอยสับรอยตัดต้องเป็นธรรมชาติและตัวตัดต้องเก่าแนวนะตัวตัดต้องเก่า เนี่ยเดิมๆเลยพี่แนวพี่พี่จ๋าเก้าร้อย นะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็หลวงพ่อเงินครับพี่ อันนี้จะช้ำหน่อย นะดูเนื้อได้พี่อันนี้จะช้ำหน่อย ช้ำแต่โอ้โหบอกเลยว่าสุดๆจริงๆดูเนื้อเนี่ย นะครับช้ำหน่อยแต่สุดๆจริงๆเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับองค์นี้เอา เอาไป เอาไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทในพี่นะนะครับสี่ชายพี่พิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายขี้ตานี่เนื้อเขียวเลย เห็นไหมเนื้อเขียวเลย สี่ร้อยบาทเออหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแหมเจ้าสี่ร้อยซะแล้วนะครับนั้นเรียบร้อยเลยนะ <laughs> นะครับยับเยินเลยอ่าองค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้จะเป็นเอ่อพระสมเด็จเนี่ยครับพี่ดูเนื้อเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชมนะ นะครับนะเออเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ให้พี่ๆได้รับชม อ่าดูดิพี่ฟอร์มพระเป็นแบบไหนเนื้อนี่เป็นลายเลยเนื้อด้านในเห็นไหมเนื้อด้านในนี่เป็นลายเป็นชั้นเลยนะเป็นยิบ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 เลยไหม นะครับนะพี่พี่เห็นเคยเห็นเครื่องชามสังคโลกไหม เนี่ยลายคือเขาจะมีลายอยู่ด้านในนะครับซึ่งลายด้านในแบบเนี้ยคือมันจะเป็นลายที่แบบยิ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 บทั่วทั้งองค์พระเลยพี่ นะครับทั่วทั้งองค์พระเลยพิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับนะสัดส่วนพิมพ์เป็นสัดเป็นส่วนเห็นไหมนะครับเป็นรูปทรงเจดีย์ไหม นะครับเห็นดูเนื้อเนี่ย นะเนี่ยดูเนื้อนี่คือคราบน้ำมันตังอิ้ว นะครับนี่คือร่องรอยคราบและร่องรอย น้ำมันตังอิ้ว โอ้เอาไปอีกพันห้าแล้วกันพี่องค์นี้เบาๆนะนะเบาๆแบบกระชากหัวใจกันในยามเช้าพี่ สวยจริง อ่าสวยจริง นะครับไม่มีมาอิงนิยายครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ รายการสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนะองค์นี้เลย หลวงปู่ทวดเอพี่หล่อโบราณเนื้อออกเนื้อแดงนิยมครับพี่คาบเบ้าคาบตรากันคาบความเก่าดูเลยคาบสาแดงคาบจ้ำแดงขึ้นมาเป็นจ้ำจ้ำจ้ำนี่ครับพี่รอยเส้นฉลากรอยแตกนะครับอันนี้ เอ พี่เนี่ยเตารีด เอ นะครับอันนี้หล่อโบราณ โอ้โหสวยกว่านี้ไม่มีแล้วพี่นะนี่คือเขาเรียกว่าเตารีดแบบเดิมๆแบบธรรมชาตินะครับซึ่งเขาเรียกกันว่าเตารีดเดิมๆแบบธรรมชาติครับพี่รอยแทงตะไบตบแต่งแม้จะมีรอยเฉียงและรอยแทงตรงนี่คือร่องรอยการแทงตะไบครับพี่ไม่ใช่หินเจียนะครับจะไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับหลุมกรวดต้องมีอ่าหลุมกรวดต้องมีครับพี่นะครับนะเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับร่องรอยหลุมกรวดนะครับคราบเบ้าอันนี้ครบเลยนะเอาสามพันห้า สามพันห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็เช้าๆก็ประมาณนี้แล้วกันพี่นะพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยพี่นะนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ